พอแต่มันก็แซ่บสุดใจ
งานห้องน้ำนะครับ วันนี้เทห้องน้ำครับสองเมตร สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ กั้นเป็นสองห้องน้ำสองห้องน้ำครับ เป็นสองห้องกั้นเป็นสองห้องครับ ใช้ปูนอยู่สามกระสอบนะครับปูนเทสามกระสอบ นะครับ
พร้อมสิสวย ไป กับอา
ก็จะประมาณนี้นะครับโครง กันศาสตร์ด้านบนนะครับ ก็รอเทพื้นต่อไป
คำว่าท้อจากใจ ไหวบ่ละนั่งลุยบุกเส้นทางเป็นลุงเป็นบ่รสชาติชีวิตแบบพอแต่มันก็แซ่บสุดใจ โดยสาร
นะครับ ส่วนที่เหลือก็รอเทพื้นต่อครับ ก็จะประมาณนี้นะรอดินเข้าครับ ต่อเติมค่อนข้างยากนิดหน่อยครับโครงหลังคา ประมาณนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณมาก สวัสดีนะครับฝากช่องด้วยสมใจคิด Channel